สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โสภีพามารดน้ำกุหลาบนะคะ อันนี้น้องพยับหมอกนะคะ กุหลาบสีฟ้าที่ออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ เป็นต้นเดียวที่ดอกไม่เคยทิ้งต้นเลยนะคะ อยู่เป็น2 เดือนและยัง ออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ วิธีรดน้ำกุหลาบนะคะ เราจะใช้ ฝักบัวนะคะ ที่มันมีแรงดันสูงๆนะคะ เราจะ ฉีด ใต้ใบนะคะฉีดใบน้อง ฉีดตรงใต้ใบด้วยนะคะ เพื่อที่จะไล่พวกแบบ เพลี้ย ไฟไรแดงหนอนที่มันอยู่ใต้ใบนะคะ ก็จะช่วยลดไปได้บางส่วนนะคะ ทุกคนเนาะโสภีเลี้ยงไม่ได้ใช้ ยา ฆ่าแมลงนะคะ ก็จะต้องใช้วิธีนี้นะคะบรรเทากันไปเอาเท่าที่ได้นะคะ ฉีดแบบไล่ใต้ใบนี้นะคะ ตรงดินในกระถางเราจะลดให้แบบ ชุ่มๆเลยนะคะ แต่ว่าดินสำคัญนะคะวัสดุปลูกต้องระบายน้ำได้ดีนะคะ เนี่ยเหมือนอย่างต้นนี้ค่ะ พอรดไป แล้วเนี่ยน้ำจะซึมลงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือน้ำผ่านไปได้เลยเงี้ยถือว่าดีนะคะอันนี้โรสบีคอเลตค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ จะให้ดูน้องโดนเพี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ เขาก็จะออกดำๆนะคะ อุ๊ย ทุกคน ตอป่าค่ะ เนี่ยค่ะ ตอป่างอกงามเจริญเติบโตงอกงามมากเลย เดี๋ยวเราต้องตัดทิ้งนะคะ เดี๋ยวโซพีจะให้ดู จะไล่ให้ดูนะคะ ว่าตอป่าเนี่ยเขางอกมาจากตรงไหนนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะ งอกมาจากตรง ใต้ นี่อันนี้คือตอป่านะคะทุกคนเห็นไหม นี่ค่ะ คือตอป่าเขาจะงอกมาจาก นี่เลยค่ะ ข้างล่างเลย คืองอกมาจากใต้กิ่งกระโดง อันนี้คือกิ่งกระโดงนะคะ อันนี้คือตอป่า จะงอกมาเดี๋ยวมาดูต้นนี้ใกล้ๆ ต้นนี้ไม่มีตอป่านะคะ เมื่อกี้กิ่งตอป่าเนี่ย อันนี้คือตอป่านะคะ อันนี้คือ ต้นที่เราต้องการจะปลูกนะคะ ถ้าเป็นกิ่งตอป่าเนี่ยเขาจะงอกมาจาก ใต้หัวกะโหลกตรงนี้นะคะ เนาะ ซึ่งต้องตัดทิ้งมันเป็นกิ่งของตอป่า ตอป่าเนี่ยก็คือกุหลาบป่าค่ะทุกคน กุหลาบป่าเขาจะแข็งแรงเราถึงเอาตอป่ามาเป็นตอหลักในการปลูกนะคะ แต่พอเขาแตกกิ่งออกมาร่วมด้วยเงี้ย เราจะตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าเขาจะแย่งอาหารของต้นหลักของเรานะคะ ตอนนี้น้องปลิวค่ะทุกคน น้องฟรีรอบนี้โดนเพลี้ยเล่นงานนะคะ ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวต้อง แล้วก็เหมือน จะได้ปุ๋ยที่แรงเกินไปนะคะ น้องก็เลยมีอาการแบบไหม้จากปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวเราฟื้นฟู แล้วก็รอดูน้องชุดต่อไปนะคะ เดี๋ยวโสภีรอดูว่า สองช่อนี้บานแล้วจะโอเคไหม ถ้าไม่โอเคโสภีต้องตัดแต่งทิ้งเลยนะ ตัดแต่งทิ้งเลยนะคะ เพื่อที่จะฟื้นฟูน้องใหม่นะคะ อันนี้น้องไลล่าก็โรยหมดแล้วนะคะ เลี้ยงกุหลาบเราต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ บางทีก็ เจอปัญหาเจออะไรแล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ โอเคค่ะ นี่น้องฟลิว นี่คือวิธีรดน้ำนะคะ รดในกระถางให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ฉีดใบเพื่อที่จะไล่เพลี้ยไล่หนอนต่างๆไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแรงน้ำต้องแรงนะคะ อันนี้ใช้ปั๊ม แล้วก็ใช้หัวของญี่ปุ่นค่ะ อันนี้700บาทนะคะ ก็จะ แรงน้ำก็จะพุ่งได้ดีนะคะ มาโซนนี้นะคะ โซนนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลกันนะคะ ห่างกันประมาณ5เมตรค่ะ แต่โซนนี้น้องจะโดนแมลงโดนหนอนเยอะมากเลยนะคะ อย่างที่โสภีเคยบอกพื้นที่แค่ต่างกันนิดเดียวนะคะ มันก็จะมี ลักษณะธรรมชาติบางอย่างที่มันต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสง ความชื้นลมต่างๆที่มัน แล้วก็พวก ศัตรูพืชต่างๆที่มันต่างกันนะคะ อันนี้ น้องจูเลียตค่ะ ออกดอกให้ดูสวยเลยนะคะ แต่ว่าน้องโดนหนอน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดู อันเนี้ยเนี่ยไข่หนอนเต็มๆเลยค่ะ น้องโสภีไม่ได้อยู่ดูแลน้อง4วัน5วันนะคะ ไป เผชิญกับ แผ่นดินไหวมานะคะเนาะเนี่ยค่ะดูสิ แต่ว่า ยังไม่เห็นตัวหนอนนะคะ เพราะว่าตัวหนอนเล็กๆเนี่ยเขาจะอยู่ใต้ใบนะคะ กินใบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราถึงต้องใช้ น้ำเนี่ยค่ะ ไล่ฉีดออกไปนะคะ แต่ว่าถามว่าออกหมดไหมก็ออกได้เฉพาะตัวเล็กๆนะคะ หนอนเนี่ยคือหลักๆก็ต้องเก็บ นะคะเก็บตัวออกเนาะ แล้วก็เวลาฉีดนะ เราฉีดไล่จากต้นนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็พุ่งไปหาต้นนู้นอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ฉีดไล่ที่แบบว่า ให้ไปที่อื่นนะคะ เนี่ยอันนี้ก็ต้องฉีดไล่ออกไปทางอื่นนะคะ อันนี้ยังไม่โดนนะคะมารอลุ้นกันนะคะ ว่าโสภีจะปกป้องน้องได้ทันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตอนเย็น เย็นวันนี้ไม่ได้สิเย็นวันนี้กลับดึก น่าจะต้องได้เป็นเสาร์อาทิตย์นะคะถึงจะได้มีเวลามา ดูแลจัดการเก็บหนอนออก แต่ณตอนนั้นหนอนน่าจะโตกันหมดละ น่าจะกินเกือบหมดละนะคะ ก็เท่าที่ได้ค่ะทุกคน เนาะ บางอย่างเราก็ เป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องยอมรับมันนะคะแต่เดี๋ยวเขาค่อยค่อยเริ่มต้นใหม่ค่ะตัดแต่งใหม่เนาะ สโลแกนโสภีนะคะ ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ อันนี้นะคะ เนี่ยดูค่ะน้องกอนสแตนซ่า น้องออกแบบช่อใหญ่มากเลยนะคะ แล้วสงสารมากเลยดูสิ สงสารกุหลาบสงสารตัวเองด้วยเสียดายมากเลยนะคะแทนที่จะได้บาน เต็มต้น น้องหนอนเอาไปรับประทานซะละ ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนเริ่มใหม่ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ค่อยๆ เดี๋ยวโซพีจะลอง ใช้วิธีที่ไม่ใช้ยาไปก่อนนะคะ ไม่ไหวจริงๆโซนนี้ใช้ยาได้ค่ะ ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านมากนะคะ นะคะ ฝั่งโน้นน้องไวโอฮาร่าค่ะทุกคนน้องออกดอกแล้ว นะคะไวโอแต่ก็เหมือนกันค่ะ เจอหนอนค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวค่อยๆฟื้นฟูไปนะคะ ทางนี้น้องโอ๊บค่ะ น้องโอ๊บโอ๊บนี่เขาโดนเพลี้ย นะคะ ก็ไม่ได้ฉีดยาค่ะ แต่พอหน้าหนาวเขาก็ดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนวันนี้โสภี ลาไปกับน้อง จูเลียสคนนี้นะคะ เดี๋ยวโสภีมาอัปเดตให้ทุกคนดูต่อนะคะ เรื่องราวของกุหลาบเนาะไม่ว่าจะเป็นการดูแลนะคะ หรือว่าอัปเดตให้ดูน้องๆนะคะ น้องๆเป็นยังไงบ้างนะคะ ดอกนี้น้องยังสวยอยู่นะคะ โอเคค่ะ ลาไปกับ น้องจูเลียเท่านี้นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกสิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ